สวัสดีรอบดึกนะคะ ยังไงวันนี้นะคะเราก็ลงหลายคลิปหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนเป็น 21 วันในการตัว ของการใช้ตัว Neo อ่ะ ใครอยากทราบอะไรก็ถามมาได้นะคะ Neo Hair Lotion นะคะ ตัวนี้จะจากคนใช้เองเนาะตัวนี้ใช้แค่ขวดครึ่งนะคะ แล้วเห็นผลจาก็เลยเอามาขายนะคะเพื่อเอามาขายนะคะ ขวดละ 660 บาทนะคะ มีค่าส่ง 50 บาท ส่วนชิ้นที่ 2 สั่งพร้อมกันก็จะคิดค่าส่งให้ตามจริงค่ะ บวกแค่ 20 บาทนะคะ แล้วก็ส่งเป็นเคอรี่ให้นะคะ ยังไงถ้าเป็นสั่งในช่วงนี้ก็ต้องขอโทษทีนะคะ เพราะช่วงของเดือนนี้มีวันหยุดเยอะ บางครั้งอาจจะขนส่งอาจจะล่าช้านะคะ ยังไงช่วงนี้จาก็เริ่มทยอยสั่งเข้ามาขายแล้วใครสนใจติดต่อจาได้นะคะ แนะนำนะคะให้ซื้อ 2 ขวด นะคะ ให้ซื้อ 2 ขวดไปเลยนะคะ เพราะว่า มันจะไปแพงตรงค่าขนส่ง ส่วนจาเอง เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกนะคะ ไม่ได้มาโกหกตอแหลนะ เพราะใครๆก็รู้ว่าจะเป็นคนหัวเถิกดูหมวกก่อน จะเป็นคนชอบใส่หมวกนะคะ ก็ไปเกาหลีเอยไปฮ่องกงเอยก็ถ่ายรูปก็จะใส่หมวกตลอดนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเกาหลีคลิปหน้าก็อาจจะไม่ต้องใส่หมวกแล้วนะคะ ยังไงนะคะก็รอดู พากินพาเที่ยวของจาแล้วกันเนาะ ถ้าจะว่างนะคะก็จะมาอัปเดตเรื่องผลิตภัณฑ์ ความสวยความงาม สอนทำเครื่องดื่มนะคะ ขอให้ช่วงนี้ว่างก่อนนะ ช่วงนี้กำลังเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ร้านขายน้ำก็ถามว่า ก็พอได้นะคะ ต้องบอกว่าพอได้ในเศรษฐกิจแบบนี้คือพออยู่พอกิน พอได้ช็อป Lazada กับ Shopee บ้างนะคะ แต่อาจจะไม่แบบฟุ้งเฟ้อเหมือนตอนทำงานประจำ งานประจำก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะคะ เห็นใจการงานธรรมดางานประจำของจาอยากไม่ได้ก็ 20,000 กับ 30,000 ทุกเดือนนะคะคุณขา พอออกมาขายของเองถามว่าเงินมันน้อยลงไหมมันน้อยลงนะคะ ด้วยความเศรษฐกิจของโควิดเนาะ จาก็เลยมาขายน้ำแล้วก็ขายพวกไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายนี่แหละ ก็คือต่อยอดให้ชีวิตตัวเองอะไรที่มันแช่ช่องฟรีซได้ก็ แช่กันไป คราวนี้ก็ ช่วงขายของเดือนแรกเนาะก็หัวมันเป็นไข่ดาว แล้วก็มันก็เถิกขึ้นสูงมากเพราะอายุจะ40แล้วเนาะพอคราวเนี้ยพี่สาวเองก็บอกว่า เฮ้ย มึงลองใช้ตัวนี้ดูสิ อ่ะก็ซื้อเขาพี่เขาใช้แล้วกันแบบไม่เสียหาย ก็ไหนก็จะลองปกติก็เป็นคนที่คิดว่าช่างแม่มันเถอะเพราะเกิดมาเป็นกรรมพันธุ์หัวล้านหัวเถิกมันคงเป็นเรื่องปกติก็มีโดนล้อบูลลี่บ้างมันก็ปล่อยช่างมัน แต่พอมาใช้นะคะก็คือ อาทิตย์แรก มันรู้สึกติ๊กกิ๊กมันเริ่มมีตอผมเว้ยอาทิตย์แรกก็รู้สึกว่าติ๊กกิ๊กกิ๊ก ก็ยังเฉยๆอยู่อาทิตย์ที่2ก็เริ่มมีตอผมอาทิตย์ที่3เริ่มเห็น คุณเห็นขนอ่อนไหมคะขนเหมือนขนแขนของเราขนอ่อนๆเนี่ยมันแทงขึ้นมา เฮ้ยมันดีว่ะ คราวนี้ก็เลย1เดือนมา ก็คิดว่าไอ้ตัวเส้นเล็กๆเนี่ยมันอาจจะแบบขึ้นมาแล้วก็ตายไปตามเสื่อมสภาพของตามไอ้นี่เนาะแต่พอ มันเริ่มยาวขึ้นค่ะคราวนี้จาก็เลยอดไม่ไหวอ่ะแมม สั่งขวด2ให้หน่อยนะคะสั่งขวด2ให้หน่อยอ่ะพอใช้ขวด2เสร็จปั๊บ อ่ะมันดีเกินคาดว่ะ เราเป็นสมัครสมาชิกมาขายเลยดีกว่าเนาะ ให้มันไหนๆก็จะใช้อยู่แล้วก็คือเอาหัวเรามาการันตีเอานะคะทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะทุกคนรู้แฟนคลับรู้กระเทยทั่วราชรู้ว่าจาเป็นคนหัวเถิกผมบางนะคะตอนนี้ก็เริ่มผมหนาขึ้นตรงไข่แล้วตรงเนี้ย เริ่มแน่นแล้วก็คือ เดือนหน้าหลังปีใหม่นะคะเราจะรีวิวทั้งหัวให้ดูนะคะว่าเราไม่ได้ตอแหลเรามาขายของจริงๆแล้วก็ใช้จริงนะคะจากคนใช้จริงนะคะ ใครที่รู้จักจาเองน่าจะรู้ว่าเฮ้ย จาใช้จริงไม่ได้ตอแหลนะคะสั่งได้นะคะ660 บาทค่ะมีค่าส่ง50 บาทนะคะสั่งพร้อมกัน2ขวดบวกค่าส่งอีกขวดละ20 บาทนะคะ หรือถูกกว่าอาจจะลดให้นะคะลดเฉพาะค่าส่งนะคะตัวผลิตภัณฑ์660 บาทนะคะขอเป็นค่าน้ำแม่ค้าแล้วกันเนาะนะคะยังไงก็ลองเปิดใจดูนะคะคือ660 บาทก็ถามว่ามันแพงในเศรษฐกิจมันอาจจะแพงแต่ว่าจริงๆแล้วมันคุ้มค่ากับบุคลิกภาพที่เราจะได้มาในอนาคตนะคะยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเราจะเริ่มมาเขาเรียกนะมาป้ายยากันทุกคนค่ะส่วนฟันนี่ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่7นะคะก็จะไปปรึกษาหมอส่วนเรื่องหน้าผากเองอะไรเองจริงๆอ่ะ ก็ คุยกับหมอไว้แล้วแหละเดี๋ยวเก็บตังค์อยู่นะคะก็จะมีการไปยิงเลเซอร์นะคะ ส่วนเรื่องผมนี่ต้อง เนียวนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะลูกค้าที่น่ารักทุกคนขอบคุณค่ะ